กราบสบายดีทุกคน มาแล้ว มาแล้วเนาะพี่น้อง สาวบ้านนามาแล้วเนาะ สบายดีทุกๆ คนเด้อเนาะ สบายดีไปทุกบ่อนทุกแจเนาะ มื้อนี้กะแวะเข้ามาทักทายคือเก่าคือเดิมเนาะทุกคน แดดนะทุกคน ข้างนอกแดดแฮงขนาดเลยมื้อนี้กะเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นคือมื้อวานหรือบ่ มื้อวานนี้กะแดดแบบแจ่มมาก บางอย่างออกไปทำงานมื้อวานนี้นะ แดดอย่างกับคือสิฝนบ่ตก <laughs> แต่ว่าฝนตกแฮงขนาดมื้อวานเนาะ ฝนตกแฮงได้มื้อวานนี่นะ แถวพุทธมณฑลแถวนี้นะ น้ำท่วมเลยในมื้อวานนี้ แถวนี้ก็ท่วมแค่ถนนนั่นแหละทุกคนเนาะ น้อยหนึ่งเนาะ บ่หลายดอก แต่ว่าบ่อนอื่นน่ะ นอกๆ ออกไปเนี่ย แบบน้ำขังเหิงเติบได้มื้อวานนี้เนาะ ถ้าตกนำๆ ทุกมื้อนี่ เตรียมตัวรับมือเลย แถวปองก็บ่แน่คือกัน เขตคลองสานเพิ่นว่าเพิ่นเตือนไว้แล้วเนาะว่าระวัง เพราะว่าบางทีก็บ่ได้มาจากน้ำฝนนะทุกคน น้ำเจ้าพระยาน่ะ มันหนุนขึ้นมา อาจจะมีสิทธิ์ท่วมก็ได้เนาะ เพราะว่าเคยท่วม เขาเจ้าว่าเคยท่วม แต่ก่อนนะเคยท่วม แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ปองมาอยู่นี่ตาบ่ทันเคยเห็นท่วมหนักเนาะ เคยเห็นแต่ว่าท่วมถนนธรรมดาเฉยๆ เนาะ กะลุ้นพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปหั้นแหละเนาะ อิหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะ แล้วกะฝากบอกทุกคนว่าให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ บ่อนใดที่น้ำท่วมกะเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ สู้ๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาทักทายคือเก่าเนาะ หลายคนก็ถามว่า <laughs> ดีใจเนาะ ปองไปเฮ็ดงานเมื่อวาน พากันแบบว่า โอ้ ดีใจ อันได้ไปเฮ็ดงานแล้ว ไปเฮ็ดงานเด้อ ที่มีเงินซื้อข้าวกิน <laughs> ไปแค่ครึ่งวันนะทุกคน ไปครึ่งวัน เมื่อวานนี่ไปตอนบ่ายเนาะ ตอนเที่ยงเนาะ บ่ายเย็นแล้วก็กลับแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไป <laughs> เมื่อวานนี้ไปต่อหน้าไปปักเนาะ มื้อนี้หน้าก็เอาไปปัก ก็บ่ทันได้มาเนาะ หน้างานเนาะ อาจจะเป็นมื้ออื่นมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นมื้อวันเสาร์ก็ได้ หรือไม่ก็รออีกวันจันทร์หน้าปักมาจั่งสิได้ไปเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ เพราะว่าบ่มีงานอื่นเข้ามาแทรกก็คือหยุด ถ้ามีงานอื่นเข้ามาแทรกคือมันจะได้เฮ็ดต่อเนื่องเนาะ <laughs> แต่นี่มันบ่ค่อยมีงาน มันยังบ่ทันได้กลับมาปกติเด้อทุกคนเนาะ ปองก็ไปบ้างเป็นบางวันเนาะ บางวันก็บ่ได้ไปเนาะ ก็จั่งซี้แหละ บางวันก็ไปครึ่งมื้อ บางอาทิตย์ก็ โอ้ ปองปล่อยกระต่าย ได้ยินเสียงกระดิ่งแมวมาเด้อทุกคน เดี๋ยวไปจอบเบิ่งก่อน เปิดห้องน้องอ๋อมไว้นะทุกคน นี่ กระต่ายแอบออกมานอนข้างนอกระเบียงเนาะ นี่จะเป็นถนนนะทุกคน นี่ เนี่ย ออกมานอนข้างนอกสองตัว บ่ย้านแมวบ่เพื่อง ตอนนี้แดดอยู่นะทุกคน แดดแจ่มมากเลย เบิ่งแดดเด้อ ทางนั้นน่ะ แจ่มมาก แต่ว่าอีกทางหนึ่งนะทุกคนเนี่ย ฝนกำลังจะมาแล้วมั้งเนี่ย เห็นไหม มันมืดๆ ฟ้าฮ้องเด้อทุกคนเด้อนะ ทางนั้นนะฟ้าฮ้องฮึ่มๆ อยู่ เดี๋ยวจะเก็บผ้าให้น้องอ๋อมก่อนนะทุกคน คือแบบว่า ทางนี้น่ะฟ้ามืดนะทุกคนนะ แต่ทางน่ะฟ้าแจ้ง แต่ว่าตอนนี้น่ะยังแดดอยู่ เห็นแดดบ่ แดดคักแน่เลย เดี๋ยวมาเก็บผ้าให้น้องอ๋อม กระต่ายลักออกไปนอนอยู่ระเบียงนะทุกคน แต่ว่าแมวมันจะอยู่ฝั่งนี้ แมวจะอยู่ฝั่งนี้ ปองกั้นไว้นี่ ปองกั้นบ่ให้กระต่ายย่างไป เพราะว่าเพิ่นจะต่อห้องไปตรงนี้เนาะ มันเป็นห้องเก็บของ เพิ่นต่อไปตรงนี้เนาะ แมวมันจะชอบมานอนเนาะ ปองก็เลยกั้นไว้บ่ให้กระต่ายมันย่างไปทางนั้น แต่ว่ามันย่างไประเบียงได้นะทุกคน มันย่างไปตรงระเบียงได้เนาะ คือ ตอนนี้น่ะ มันฮ้อนนะทุกคน มันฮ้อนนะตอนนี้นะ แต่ว่าข้างนอกนี่แดดแฮงขนาด แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งน่ะมืดฝนนะทุกคน ฟ้าก็ฮ้องพร้อมตอนนี้ ฟ้าฮ้องแต่มันฮ้องอยู่ไกลๆ ฟ้าฮ้องอยู่ <coughs> ทางที่มันมืดอะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งแจ้ง แล้วก็แดด ตอนนี้แดด แดดแบบ เปิดพัดลมแฮงอะ มันฮ้อนนะทุกคน อากาศมันฮ้อน กระต่ายก็หนีออกจากห้องมานอนอยู่ข้างนอก มันฮ้อน <laughs> เนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ แวะมาทักทายเนาะ สำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ส่งข่าวพี่น้องปองปายเนาะ ขอให้โชคดีกันทุกๆ คนเด้อ มื้อนี้เนาะ มื้อสันวันดี ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ กันเด้อเนาะ แล้วก็ <coughs> ขอให้รวยๆ กันทุกคนเลยเนาะ แวะมาแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ล่วงหน้า <laughs> เนาะ ขอให้โชคดีนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ <coughs> มาบอกมาส่งข่าวนั่นแหละ เพราะว่าหลายคนก็ถามมาว่า โอ้ย ได้ทำงานเป็นปกติแล้วบ่ อิหยังแบบนี้ ดีใจนำเด้อ อิหยังแบบนี้ ก็ยังอยู่นะทุกคน ก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่เนาะ เฮ็ดสามมื้อดีสี่มื้อไข้นะ <laughs> จักมันว่าจั่งใดแหละเนาะ กะสู้ๆ ไปนำกันนะทุกคนเนาะ ผู้ใดที่มีการมีงานอยู่กะสู้ๆ เด้อ ปองเป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ปองกะสิฝากไว้ส่ำนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะไปเก็บผ้าให้น้องออม นี่มื้อนี้น่ะ ละจังฝากงานไว้ให้นะทุกคนเนาะ บอกว่าเช็ดรถให้แหน่ว่าซั่นนะ ฝนเซาตกแล้ว เช็ดรถให้แหน่ ไปรื้อรถขึ้น แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเช็ดนะทุกคน <laughs> ยังบ่ทันไปเช็ดรถ เพราะว่ามันแดด มันแดดร้อนขนาด ปองว่าเดี๋ยวก่อน แต่ว่าเพิ่นไปรื้อขึ้นมื้อเช้านี่คือ ผ้าคลุมมันเปียก ผ้าคลุมมันเปียกนะทุกคน รถมันเปียกข้างหน้าน่ะ เพิ่นว่าไปเช็ดให้แหน่ตรงนั้นน่ะ แล้วผ้าคลุมก็ตากแดดไว้จั่งซี้แหละ เพิ่นว่า แต่ว่ามันร้อน ปองเลยบ่ทันได้ลง <laughs> มันร้อนขนาดเด้ทุกคน มันร้อน เดี๋ยวก็สิลงไปเช็ดแหน่จักหน่อย แล้วก็สิเอาผ้าคลุมไว้คือเก่า เดี๋ยวฝนก็สิมาตกฮำอีกคือเก่า <laughs> ปองเบิ่งสถานการณ์แล้วว่ามันสิเป็นคือมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ปองย่างออกไป ปองตากผ้าไว้ ปองก็ย่างออกไป มันแดดนะทุกคน แต่ว่าปองตากไว้อยู่ในระเบียงข้างในเนาะ คันไปตากระเบียงข้างนอกนี่เสร็จเลย เปียกเบิด พอไปเห็นบ่พี่น้อง เหงื่อก็ไหลไป ขนาดเปิดพัดลมใส่เลยเนี่ย มันร้อน มันแดดแฮง แต่ว่าเวลาฝนตกก็ตกแฮงแท้เลยทุกคน ฝั่งนั้นมืดมาเรียบร้อยแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งยังแจ้ง แต่ตอนนี้นะแดด แดด แดดแบบแรงนะทุกคน แน่ เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน แดด แบบว่าข้างนอกอะ แดดแฮงขนาดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ปองก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ แวะมายินดีล่วงหน้ากับเศรษฐีใหม่ทุกๆ คนเลยเนาะ ขอให้โชคดี มีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนเลยเด้อเนาะ ไปแล้วเด้อทุกคน สบายดี บ๊ายบาย